ตาแจ่มเป่าเล้งชีวิตยังมีอยู่อยู่อำเภอดำเนินสะดวกใครอยากจะพบกับแกก็ได้จะพาไปคุยจะพาไปพูดเรียกไปพูดกับตัวเขาก็ได้ ว่าตาแจ่มเป่าเล้งนี่เป็นคนจน ทำสวนบางช้างปลูกพริกขาย แต่ว่าก็อาศัยความจนของแกแกเป็นหนี้เป็นสินอยู่อีปีนั้นเป็นหนี้อยู่ต้อง 20,000 บาท แต่ไม่ทำอะไรพอเรียนคาถาไปแล้วแกก็นั่งทำคาถาเนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นกรรมฐานอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ลูกเมียก็แสนดีไม่ให้แกทำอะไรให้ทำคาถามาคาถาบทนี้เขารวยนี่ก็อย่างนั้นทำให้มันรวยให้ได้แกก็จะเอาตามแบบฉันว่าเรื่องอะไรประโยชน์นี่แหละ ตอนนี้ถึงเวลาพริกออกมาจึงจะขายพริก พริกของคนอื่นงามสะพรั่งหนาทึบเม็ดเยอะ พริกของตาแจ่ม ปลายงุกงิกงุกงิกงุกเม็ดบางๆเอาแล้วคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าทำยุ่งแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนพูดกันถึงผลก่อน เห็นเม็ดโปร่งๆดูทีถ้าเราจะขายไม่ได้กี่สตางค์ เอาตอนนี้อีตอนเก็บสิ เก็บพริกคนอื่นเก็บได้10 หาบตาแจ่มก็เก็บได้10 หาบกองเท่ากันไม่ใช่10 หาบกองเท่ากัน พริกบางๆยอดงุกงิกงุกงิกนั่นแหละ เขาเก็บได้เท่าไหร่ตาแจ่มเก็บได้เท่านั้นโดยปริมาณกองโตๆตอนนี้มาตอนช่างขายนี่มีเรื่องแล้ว กองเท่านี้เจ๊กช่างของคนอื่นได้1 หาบ ของตาแจ่มเป็น2 หาบ มีเท่านี้เจ๊กเอะอะโวยวายแล้วหาตาแจ่มเอาทรายใส่เข้าไปในกองพริก ถ่วงน้ำหนักผลที่สุด ก็ร่อน พริกดูจะหาเม็ดทรายเม็ดดินสักเม็ดก็ไม่มีเจ๊กก็แปลกใจผลที่สุดเจ๊กก็ต้องเอาไปตามนั้น นี่ของคนอื่นเขาเก็บ2 คราวหมด3 คราวหมดของตาแจ่มต้องเก็บถึง6 คราวนี่ไอ้พริกใบงุกงิกงุกเก็บ6 คราว คนอื่นเขา2-3 คราวไปนั้นหมดครั้งที่1เก็บมากครั้งที่2เก็บก็มากหน่อยแต่ว่าใกล้ๆครั้งหนึ่งครั้งที่3ก็เก็บเล็กน้อยไปนั้นหมดกันถอนต้นทิ้ง แต่ของตาแจ่มต้องเก็บถึง6 คราวปริมาณคราวหนึ่งเท่าๆกัน คนอื่นเขาได้1ตาแจ่มก็ได้2นี่เป็นอย่างนี้และผลที่สุดพริกของตาแจ่มเนี่ยก็เป็นของอัศจรรย์ เจ๊กตีราคาให้สูงกว่าพริกของคนอื่นบอกว่าเป็นพริกเมื่อส่งไปแล้วมีค่ามากเจ๊กให้ราคาสูงกว่า แกบอกว่าปีนั้นนี่ 20,000 หมดแล้วก็ยังเหลืออีก 20,000 เอาละพอตาแจ่มทำได้ผลมีเล่าตาแจ่มคนเดียวนะ มีหลายคนอีก 3-4 คนทำคล้ายคลึงกัน มีคนอื่นก็เริ่มเอามั่งในบ้วนลูกเขยเป็นคริสเตียนเห็นพ่อตาทำดีในบ้วนก็เริ่มทำมั่ง จะเอาอย่างออกหน้าออกตาก็เกรงพวกคริสเตียนด้วยกันจะว่าก็แอบแอบบูชาในบ้านไม่บอกให้ใครรู้ ผลที่สุดไอ้ผลงานอย่างนี้มันก็เป็นอย่างตาแจ่มในบ้วนน่ะมั่นคงไม่จนทั้งปันนี้ ไปโฆษณาพวกคริสเตียนด้วยกัน ให้ทำเวลานี้คริสเตียนสายนั้นหลายร้อยคนทำคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าไหว้พระพุทธ มีพระพุทธรูปห้อยคอคือพระหลวงพ่อปานบ้างพระวัดอื่นบ้างมันเล่นกันที่ปาถะ ไหว้มันคล้องเข้าไปยันโบสถ์คริสเตียนจนกระทั่งพระคริสต์กล่าวว่ามันก็บอกว่า ถ้าหลวงพ่อ รังเกียจ ก็วัดพุทธเขาไม่รังเกียจพวกชาวคริสต์เข้าไปวัดพุทธไปได้พระพุทธไม่รังเกียจ ถ้าพระคริสต์รังเกียจมันก็เลิกมาโบสถ์พระคริสต์เอาจะว่ายังไงกับมันผลที่สุดพระคริสต์ก็จนใจไม่กล้าว่ามันเพราะว่าแล้วมันจะเลิกมาเนี่ยผลที่สุดคริสต์ก็ต้องง้อ นี่เป็นผลแห่งการปฏิบัติทำไมปีหนึ่งตาแจ่มบอกว่าปีนั้น ต่อมาตาแจ่มก็จะบวชลูกก็แต่งงานลูกแกบอกปีนี้ต้องใช้เงิน 40,000 บาท ถ้าหาเงิน 40,000 บาทไม่ได้แกก็ต้องเป็นหนี้เขา แต่ลูกเขยก็แสนดีบอกพ่อ ถ้าพ่อมีไม่พอผมจะเป็นคนออกเองถ้าขาดทุนขาดรอนผมออกถ้าเป็นผลกำไรคือใครเข้ามาทำบุญร่วมกับพ่อด้วยผมจะออกให้ผมจะยกให้พ่อ แต่ทุนผมเอาคืนถ้าขาดทุนและเงินที่ขาดไปเท่าไรเนี่ยผมไม่เอาคืนถ้ามันจะขาดทั้งหมดผมก็ยอมรับในบ้วนลูกเขย คริสเตียน เนี่ยทำบุญเขาเต็มที่ พอที่สุดปีนั้นตาแจ่มก็เป็นโยคีอีก ตามปกติแกก็ทำทุกคืนทำเพลาๆทำตามธรรมดา เมื่อถึงคราวมีความจำเป็นในการใช้เงินขึ้นมาก็ต้องเป็นโยคีลูกเมียเขาก็บังคับไม่ต้องไปทำมาหากินอยู่เฉยๆนั่งภาวนาคาถาหลวงพ่อไป แกก็นั่งภาวนาอีกวันหนึ่งแกบอกไปเรื่องอัศจรรย์ เทียนเล่มธรรมดาเนี่ยเคยจุดชั่วโมงหนึ่งแล้ว2 ชั่วโมงหมด2 ชั่วโมงเทียนเหลืองๆไม่เกินชั่วโมง วันเทียนวันนั้นแกจุดตั้งแต่เช้าตรู่แกนั่งกรรมฐานเรื่อยไปพอถึงเวลาอาหารเมียก็นำอาหารมาให้ พอกินข้าวแล้วแกก็เข้าปฏิบัติยันเพล ทำเพลแล้วก็แกก็พักผ่อนหน่อยถึงเที่ยงหลังจากหลังอาหารเพลไปแล้วก็ทำอีก แกบอกว่าตอนบ่าย ถึงกระทั่งบ่าย2 โมงเทียนดอกนั้นยังไม่หมด แต่ลุกฟูเป็นไฟสีเขียวเสียงดังฟูปุดๆคล้ายๆกับไฟปะเนียง เป็นเรื่องอัศจรรย์ใครๆก็เห็นกันทั้งนั้น เป็นอันว่าเทียนเล่มนั้นเล่มเดียวจุดได้เกือบตลอดวัน นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ แกก็ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นพอตกกลางคืนแกบอกฝัน นอนหลับฝัน เห็นไอ้แบงค์ใบละร้อยเยอะหมดเป็นกองกองเลย เข้ามาแล้ว เอามาส่งให้มีคนมาส่งให้เป็นกองกอง แล้วคาถาบทนี้ถ้าฝันเห็นแบงค์ใบละร้อยก็ถือว่าทำเต็มที่ ถ้าฝันเห็นแบงค์ใบละ20ใบละ10 บาทใบละ5 บาทใบละบาทก็ถือว่ายังไม่เต็มที่ ถ้าฝันเห็นแบงค์ใบละบาทละบาทอย่างนี้ก็ชื่อว่าคาถาขึ้นเล็กน้อยนี่เขาถือเป็นนิมิตกันแต่อย่าไปนึกก็ไม่ได้นะต้องให้ฝันเอง เวลาจะนอนต้องอยู่ในสมาธิ จะบอกฝันเห็นธนบัตรใบละร้อยกองเยอะแยะกองใหญ่โต อ้าวปีนั้นพอถึงเวลาเก็บพริกเก็บผัก เป็นอย่างว่าตาแจ่มได้เงิน40,000 กว่า เกินกว่าความต้องการที่ตาแจ่ม ถ้าจะพูดก็ต้องว่าสวนของแกในของของแกที่กำลังจะขายนะคุณค่ามันไม่ถึง40,000หรอกเอาก็ตามพื้นที่ธรรมดานะ คุณค่าของมันไม่ถึง40,000ถ้าปีไหนขายได้ถึง20,000ก็บุญเต็มที่แล้วเป็นคุณค่าสูงสุด ถ้าเป็นมีของได้ของเต็มที่บริบูรณ์ แต่ผลขึ้นต้นพริกต้นผักของแกปีนั้นเป็นยังไงก็ไอ้ยอดงุกงิกตามเดิมนั่นแหละ ปีก่อนๆถ้ามีความต้องการน้อย ตามธรรมดาพริกงามสวย มีใบหนามีเม็ดมาก ไอ้ปีนั้นถ้ามีความต้องการมากขึ้นมาเกินพอดีแทนที่พริกจะงาม ยอดงุกงิกงุกงิกอีก ไอ้เม็ดพริกจะออกมาก็โปร่งตาไม่หนาทึบอย่างเหมือนปีก่อนๆนี่มันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าผลงุกงิกปรากฏขึ้นในการใดในการนั้นตาแจ่มได้เงินหลายหมื่นทุกปี นี่ คำว่าเงิน40,000ในที่นี้นะจะลืมนะว่าไม่ได้คิดต้นทุน ต้นทุนเขาทำสวนกันนั่นนะเขาลงทุนเป็นหมื่นคือต้องทุนตั้ง20,000 30,000 40,000เหมือนกัน สมัยกว่าชาติจะได้ถึง20,000นี่ก็ต้องลงทุนถึง10,000 บาท ลงทุนมากพวกสวนบางช้าง แล้วเขาถึงจะพูดถึงว่ากำไร20,000 30,000นี่พูดถึงกำไรนะที่เขาได้ นี่ได้แจมไอ้ทุนหักล้างหมดแล้วเหลือแต่กำไร40,000 กว่าจะบอกจะตก50,000แต่คิดเบ็ดเสร็จจริงๆแล้วก็ ให้ที่จ่ายซะบ้างรางวัลคนนั้นคนนี้ซะบ้างอะไรต่ออะไรพิเศษนะไม่ใช่จ้างเขา อย่างนี้ไปก็เกือบหมื่นเป็นคนใจดี นี่เป็นผลแห่งการปฏิบัติพระกรรมฐานอย่างเอาจริงเอาจัง หมายว่าปฏิบัติคาถาบทนี้บทเดียวเป็นกรรมฐาน แล้วก็ใส่บาตรทุกวัน จะลงมือทำสวนจะลงมืออะไรก็ว่าคาถาบทนี้ก่อนทำตามแบบตามแผน เนี่ยมาเล่าให้ฟัง เป็นคาถาบทนี้เป็นคาถาสำคัญมากสำหรับชาวบ้าน คาถาบทนี้ขึ้นต้นว่าอย่างนี้ พุทธมะอุนะโมพุทธายะสำหรับคำนี้ว่าครั้งเดียว ต่อไปว่าวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะสวาโหม อันนี้แหละ ที่ว่า3 ครั้งหรือ5 ครั้งหรือ7 ครั้งหรือ9 ครั้งตามอัธยาศัยเป็นเฉพาะการสวดมนต์เป็นประจำถ้าว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเขาให้ว่าโดยตรงแต่ทางที่ดีแล้วท่านเคยแนะนำให้ว่า7 ครั้งหรือ9 ครั้งไม่ว่า3 ครั้งเนี่ยรู้สึกว่าจะขี้เกียจเกินไป